สวัสดีจ้า พบพ้อกับน้องสาวหล้าอีกแล้ว มาเด้อจ้า กินข้าวปุ้น นี่ ตักไว้โดน <laughs> ตักไว้โดนหลาย อืดแล้วจ้า อืดแล้ว โอ้ย กิน มาเด้อ มาเด้อ น้ำยาปลากระป๋อง แซ่บๆ เขาเจ้าจักเฮ็ดอีหยังเสียงดัง ขนมจีนกินกับผักอีตู่เข้ากันจ้ะ คำใหญ่ๆ เลยเนาะ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บ ผักขา เมื่อกี้นี่เอาอันถาดมาตั้ง เกือบคว่ำใส่เจ้าของ คว่ำใส่แล้วล่ะ นิดนึง ลูกโดด ไผสิกล้ากินล่ะบัดนี้ กินผักหลายๆ เนาะ แคบหมู แคบหมูอิ๋วว่าแบบเพิ่นทอดแบบ โห ใส่รหัสไว้ แคบหมูก็ใส่รหัสไว้ดี น้ำมันอยู่ทางล่างจ้ะ ปลากระป๋องเน้นๆ เฮ็ดน้ำยาปลากระป๋องแบบง่ายๆ จ้ะ คือหูแห้งค่ะ กินต้องระวังจ้ะ มีหนาม ชอบกินผัก ใส่ลูกโดดเบิ่งก็น่า จี๊ดจ๊าด ฮ้อนอ้าวแฮงพี่น้อง อบอ้าวมาก เป็นตาแข้วหักแท้ เอ้ย เจอลูกโดดไปหนึ่งลูก ก็นี่ ลูกชิ้นปลา แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ สิเต็มปากเต็มคำแหน่จักหน่อยจ้ะ ฮ้อน เวลาหิวมากๆ อะ แล้วมากินอะ มันจะกินได้น้อย แล้วพอรอบต่อไปมันก็จะหิว หิวไวนะจ๊ะ รีบกินรีบไปเนาะ ฮ้อน แม่นหยังดอก ผักอีตู่มาเป็นต้น แซ่บ กินผักต้องแบบม้วนเข้าเยอะๆ เนาะ เหงื่อออก เหงื่อออกคอ รู้อย่างนี้เอาลูกโดดไว้กินตอนท้ายเนาะพี่น้อง กินก่อนหมู่มันก็เลยเผ็ดก่อนหมู่ มาเด้อ มาเด้อ เดี๋ยวสิว่าบ่เอิ้นอีกละ แต่เด็กน้อยกินข้าวปุ้นนะต้องได้หูบเด้อ หูบขึ้นแบบว่าให้มันดีดใส่หน้า บ่รู้ว่าเด็กน้อยซุมื้อนี้เฮ็ดอยู่บ่เนาะ แบบว่าดูดขึ้นแบบเส้นยาวๆ อะ ถ้าบ่ได้หูบคือบ่แซ่บจ้ะ ถ้ากินขนมจีนแล้วไม่มีผักก็คือไม่อร่อย แกง แคบหมู แซ่บ ขนมจีนกับส้มตำกินยามใดก็แซ่บ เฮ็ดน้ำยาก็บ่ต้องเฮ็ดมักยากเนาะจ้ะเฮ็ดมักง่ายๆมักยากหลายแฮ่งหลายก็เบิดหลาย ใส่หลายอย่างก็เปลืองเนาะ แซ่บ กินไปกินมาก็อิ่ม ไปแล้วจ้า ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่เบิ่งโฆษณาให้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ